Kidney
เฮ้ย
Kidney ก็คือไตครับ
ไตไตมีหน้าที่ทำอะไรครับ
ไตมีหน้าที่สร้างปัสสาวะแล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 ะกรองของเสียออกจากเลือด และได้ส่วนประกอบก็คือ
เออ อืม
น้ำกลูโคสกรดอะมิโน ยูเรียและเกลือ
อ๋อ
ถูกต้อง
เป็นเรื่องการกรองของเสียของร่างกายนะครับ ปึ๊บปึ๊บเอาเฮ้ยสองอันเลย
Sigmoid colon และ transverse colon
คืออะไรลูกคืออะไรไอ้ sigmoid colon เนี่ย
Sigmo sigmoid colon คือลำไส้ใหญ่ส่วนคอส transverse คือส่วนขวาง
ส่วนขวาง
ซึ่งเป็นลำไส้ใหญ่เหมือนกัน
ถูกต้องทั้งหมดเลยครับคดและขวาง
ส่วนคดและขวางครับโอ้โห
ดิฉันไม่อยากจะยกอะไรแล้วเลยอะ
พี่อ๋อยครับพวกนี้นี่รู้มาอยู่ก่อนแล้วใช่ไหมครับที่น้องตอบ
ศูนย์เดซิเบลเลยครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะ
โหดมาก โหดมาก
โหดมาก
ครับเก่ง
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกนะคะมีมี
มีมีมีโอ้ย
นี่เอานี่เอานี่
จะยากขึ้นยากขึ้นเขาบอกว่ามันง่ายไปอ่ะ
โอ๊ยตายแล้วลูกเอ้ย
ทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ และตอนนี้ท่านคณะกรรมการมีโจทย์ท่านละหนึ่งข้อครับ ซึ่งทีมงานจะเปิดให้คอปเตอร์ดูแค่เสี้ยวเล็กๆเสี้ยวเดียว คอปเตอร์ต้องตอบให้ได้ว่านี่คืออวัยวะส่วนใดของร่างกายมนุษย์ ท่านแรกครับเชิญครับ
มา
คอปเตอร์
เสี้ยวเดียวนี้นั้นคือ หนึ่งสองสาม
นั่นก็คือ ทาลามัส
ทาลามัสคืออะไรลูก
ส่วนหนึ่งของสมอง
ส่วนหนึ่งของสมอง
ตรงกลาง
ตรงกลาง
midbrain
เรามาเฉลยเลยนะคะ
ฟึบ ทาลามัสส่วนของสมองครับซึ่งถ่ายทอดข้อมูลมาให้แก่สมองใหญ่ครับ
นี่นี่คือ
ครับครับ
นี่คือพร
ครับคอน
เนี่ย
พรวาโรลิไอตรวจเช็คข้อมูลที่ส่งมาจากไขสันหลัง
คอน เออ
และเข้าสู่สู่ทาลามัสถ้าถ้าถ้าข้อมูลมันถูกต้อง
เออ อ่า
สมองก็จะส่งกลับไปกลับไปดังจุดนั้น
เป็นหมอเถอะ
ถูกค่ะ